ทายตัวละครจากคำใบ้เดียวฮันเตอร์ฮันเตอร์
ฮันเตอร์มึงใบ้กูทายเหรอ
กูเป็นคนใบ้มึงทายนะ
อ๋องั้นกูทาย
มึงโง่ มึงอะไร โยโย่สายฟ้า
โอ้ยคิรัว
โซ่
คุรับปิก้า
น้องคิรัวที่ติดคำสาป อันนี้ถือว่าใบ้เยอะไปป่ะ
ช่างแม่งเดี๋ยวนึกชื่อก่อน
เฮ้ยเอาเร็ว
มันชื่ออะไร
เฮ้ยมึงอ่านปะเนี่ยมึงอ่านหรือเปล่าฮันเตอร์
อ่าน กูรู้ละตัวไหนแหละแต่ชื่ออะไรอ่ะ
เอ้ยแล้วแบบเดี๋ยวตระกูลคิรัวเนี่ยคำเขาจะต่อกันนะคุณลองไล่ดูรัวอะไร
ต้องเริ่มจากอิลูมิ
อิลูมิมีอะไรต่อ
มิฮอกไม่ใช่
มีฮอกพ่อมึงอ่านผิดเรื่องเนี่ย
อิลูมิแล้วก็มิวลกี้
มี
มิลูกี้คิรัว
นี่แหละมันต่อจากรัวนี่แหละอะไร
นานิกะ
อะไร
ไอ้นานิกะ
เฮ้ยนาฬิกามันชื่ออีกตัวหนึ่ง
ไอ้ตัวหลักชื่ออะไรวะ
มึงต้องน้องมันนี่มึงต้องน้องมันนี่มันผิดชื่อเนี่ย
เอ้ย
มันมีสองชื่อไงแต่ว่าอีกชื่อชื่อน้องมันน่ะ
รู้แล้วนะ นึกไม่ออกอ่ะ
เฮ้ยมึงบอกคนดูไปเลยว่ามึงไม่อ่านฮันเตอร์
นานิกะ
มันไม่ใช่นะมันอีกตัวหนึ่งมันคำใบ้ไม่ได้เขียนตัวนั้นน่ะ
ชื่ออะไรวะ
เนี่ยไม่ได้อ่านไง
เคนชิน
มึงอ่านนี่
เคนชิน
มึงยอมแพ้ไปมึงพูดเขา
ไม่ยอม
อ๋อไม่ยอมก็ทาย
นานิกะ
นาฬิกาก็ไม่ใช่ไงคำมันเขียนอ่ะกูไม่ได้ว่าตัวนาฬิกากูบอกน้องมันอ่ะ
ที่ คิรัว พาหนีอ่ะแล้วซึโบแม่ตาม
น้องมันชื่ออะไรล่ะ
นานิกะ
ไม่ใช่น้องไม่ใช่นาฬิกานาฬิกาไม่ใช่น้องมัน
อาลูกะอาลูกะโอ้ย
ถูกต้องแล้วโอ้โห คุณตอบจนได้ตอบจนได้
โอ้ย